สบายดีพี่น้อง
แต่งให้
เพิ่นไปใช่เลย
บอกลูกมาไทยหน้าได้หน้าน้อยนะ
ดัดซำนี้กินได้จ้ะวะ
บอกลูกมาไทยหน้าน้อยจอยมาไทย
ทุกซำนี้
ได้ครับ
เออ
ไอ้ไทยวันเขาหวานงัว
หวานข่าวให้งูอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
อืม
มีข่าวเศร้าน้ำกันพี่น้องดูข่าวสวยข่าวสวยซะ
วันเที่ยวนี้หมดละ
ใช่แล้วมันก็เที่ยง
เอาวันนี้
เอาอันซุกนี่แหละงัวแห่งเป็นพยาธิอย่ากินดิบหลาย
สบายพี่น้อง
บ่บ่เป็นหยังเนาะ
พอเฒ่าพอเฒ่าได้เอาบ่ดิบ
บ่
เออ
เฮ้ยแหกไกลแล้วอ่ะนี่จ้ะ
เฮ้ย
ก็มาลุงมีมานั่ง
แต่
เอา
อ่ะ
มีก็อาหารของเฮาก็มี
เออ
อันนี้สิเป็นดาดซีน
อืม
เนี่ยเพิ่นนำเสนอ
อันนี้แกงหยังแกงเขียดบ่
แกงเขียดจะเฮ็
แกงเขียด
แกงเขียดน้อย
ดบด
อันนี้เด้
แกง
อันนี้
มาแล้วมา
แมงดาได้
แกงแมงดา
มามา
พี่น้องอันนี้แกงแมงดาได้อร่อยดี
ใส่ใส่เห็ดเพือง
ปิ้งปลาดุกปิ้ง
ได้
อืม
เป็ด
เอ๊ะ
ปีกเป็ดมาแต่เฮือนจ้าบ่แล้ว
โอ้หลายอย่างเลยนี่ อ่ะคือช่องว่างไง
เออพี่เวทมันจะเฮือนหุย
มันคือช่องว่างแท้เต็มที่พี่น้องไปมาเลยแม่เจ้ากะ
เขากินแล้วนะปะเถากินโลดเอาเลยปะเถา
กินโนดยังแต่ชุดเจ้าสามสี่คนอย่างไร
ว่าสิอัน
ยังไงมันเต็มเต็มๆนะ
พาขึ้นมาแต่เฮิงเอาว่าฉันบ่ยอมบ่สั่ง
เต็มนี่เด้นี่นะจักหน่อยกะลุงเจ้าเขา
อยากแล้วก่อนว่าฉันจะขึ้นมาทีเดียวว่าซั่น
โอ้
ผักเฮาก็เต็มกระมังเบิ่งอันนี้อีหยังอันเนี้ย
ยอดค่ะ
กินได้บ่
ได้กินกับมันลาบซีน
กินดิบๆเลยบอกบ่ได้ลวก
ดิบก็ได้ ระวังเด้อ <laughs> คืนดังกับตัวแล้วนะ
โอ้ลูกกันวะ
จำ
อืม
จำเมื่อน่ะเนาะ
ถ้ามากินอันดิบมันอะไรเนาะ
จำจำเมื่อน่ะอยู่ให้อื่นกับอ่างกินกินได้บ่แม่เพิ่นว่าได้หวานลูกเอ้ยว่าเพิ่นว่านำแม่ว่าหวานบ่เฮาสิกินดอกว่าเพิ่นก็พากันกินเฮ้ยเพิ่นว่า มาขอค่ะ
ถึงหน่อยเห็นบ่เป็นแล้วเนาะ
มันทุบมัน
เฮ้ยน้ำสดเฮ้ยขึ้นเทิงเอาขึ้นสด
เดี๋ยวละ
พุ่น
ไว้ลุงครับ
คือเสียบุพ่อ
สาวจอยแล้วอยู่อยู่หมอได้เลย
เด้นะเอาแจ่วนะก็เอาออกกันหนึ่งเฮ้ย
ฮะ
อยู่ในหมอนะ
เพอมันมีคือกัน
ใจลุงว่าสิกินไปใช่
ทางนั้นนะ
เด้นี่ยังซอยต้มพะเท้า
ยังบ่ทันตักกันในหมอนะ
ผมว่าขอบใจนี่ย่านยังอยู่
ตักเอารดน้ำสดในหมอนะ
ครับเดียว
ที่เรือนะของเจ้าผู้เดียวนะฮะ
เคยเบิ่ง <laughs> สอบมึงได้เคยติบขาวทางอันทางซาจอยนะ
เขาดูพี่น้องกัน เปียก
ย่านว่ามัน
บ่มาดอกกินบ่มาดอกบ่ต้องจกมาดอก
เผื่อไว้
อืมจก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 
ใช่ตักสินมันดาว
อืมหมดสิเอาเข้าเปล่าแล้ว
มึงความไปได้พี่น้องกันไปซะแม่ตะไคร้
ช่วยบัวแรกมันอยากแห้งนึกกระดูกโคุยรุ่น
ไปท้องโตเนาะ
แม่ตะไคร้มันโต
เด้อพี่น้องเอ้ยคุณลุงในความเป็นแหละ
อืม
อืมเอา
คือตอนใหญ่ใช่ไหม
จะเห็นโลด
ปาดโต
อันเดียวอะ
ไอ้เคยหลาเด้อตัวยังไงนะ
ป้าเถอะ
นั่งดูผักอีเลิศก็มี
อืม
ดอกข่าแล้วก็หอมโอ้ยสารพัด
สวัสดีพี่น้องกินข้าวน้ำพญายฟาร์มเด้อเทียบเด้อหมดเนี่ยพญายฟาร์มเอาสีมา
ป้าเถอะ
เท่าไรลุงอ่ะนี่
สามร้อย
สามร้อย
ตามว่า
แต่ยังบ่ทันจ่ายได้จะจ่ายน้ำหลัง
เชียนซีนบ่กินก่อน
เป็นไว้
เสียมาเลย
เดี๋ยวเดียวกันหมด
อันเดียวกัน
นี่
แก
ต้นต้นน่ะแบ่งแบ่งว่าให้อันชื่อเจ้าตัวนั้นนะเฮ้อ
แม่ให้พ่อใหญ่กับเด็กน้อยกับคอยนี่แหละ พ่อใหญ่ก็ไปกินต่อเจียวเจียว
เออ
โอ้
ไปยังไงมันจะดูกัน
ตักกระตายมันมีเบอร์มันเม่นผ้าแตกแต่เม่นไฟสีเหยียบ
อ๋อ
แล้วมือว่านมือชื่นจักไฟสีเหยียบโยนโทรศัพท์อยู่ไปบายเลยไปหาเองเป็นเหม่งอยู่ตายบ่งบ่งซ้ำไปมือนี้แหละที่หาสื่อเอาใหม่เอารักเอา
ไอ้ลุยเมื่อแล้ว บ่
ฝรั่งเลย
เมื่ออะไร
เราไปลำบาก
เมื่อเมื่อนะ
ทำไม
เดี๋ยว
เมื่อกระยามันเมื่อไหร่จะหาอีวานนํเอา
มันไป
มันไปในวาน
มันมีน้ำแก้ป่วยชาวจ่อยเนาะ
สัจจอยยิ้มเปิ้ลบ่น้ำเก๊กฮวยโอ้ยตะหนาวตะนอนคนเอ้ย
เขาหมักไปเนาะ
เออ
ไม่ได้มันคืนนี้
อัน
เบิดบ่
วางผูแค้นผู้เฒ่าหนนะเพิ่นเบิดสภาพมานะตายเอ็นเละอยู่อันกองหมักเพิ่นน่ะ
มาเขา เขาเขาน้ำไปกินเถอะนะ
อืม
อืม
เนี่ยมันจะกิน
สั่งให้ร้านเคยเห็นมาดิ
มันจะอยู่ขึ้นบ้าง
โอ้ย
คือไม่ใหม่เลยนะไม่เฮิงเลยอ่ะคุณสมัครเลยเนาะ
ไปมาคนใดก็กินเท่านั้นเนาะ
อืม
มาสารคนเสียเราคำเราเป็นระบบอะ
บ่เข้าผ้าปานใดดอกค่า
ขึ้นไปจะขึ้นเนาะได้เนาะขึ้นแย่ๆขึ้น
อืม ฉันลวกจะว่าเข้าท่าแล้วอันนี้มันสดเกิน
ซ้ำมัน
อืม
ลวกก็ยังขึ้นอยู่เลยครับ
เนาะ
หักมันสิกินได้กว่านี้ลวกนะเพราะว่าน้ำมันออกเด้ มันก็สิแซ่บพอดีแซ่บ
สังเกตข่อยข่อยกินพวกยอดมันเวลาเขาเจ้าหนึ่งเขาลวกนะกินได้อยู่
เออ
อันนี้โอ้ยเปรี้ยวๆบ่ไหว
ทางดังผัดเป็นแบบแย่ๆขึ้น
ปองเนาะยามันเค็ม
อืมนวดน้อยๆนะพี่
งัวนั่น
อืม
เขาเฮ็ดเท่าไหร่
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อืม
โอ้ยลุงเลี้ยงเจ้าหันแล้ว
อืมไปเอาบ่จังหวะได้สามร้อย
ไปซื้อน้ำเขา
เพิ่นได้พูดคั่วน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นไปคั่วน้ำเขาเด้
อืมหมอไปหาหัวหัวมันหัวหายได้ว่ะ
ไปเลยไปเลยเอา
อิ่มเลย
นี่ไง
ยาแล้วอิ่มแล้วเอา
นี่
อืม
เขากินข้าวมากเลยนะ
ไว้เลยเหรอ
กินมันอิ่มได้ปะเถาเจ้านะ
เออ กินมันอิ่มนะอย่าอาย
กินมันอิ่มได้ เออ
เดี๋ยวเบิ่งมา
โอ้ย
เธอได้ปีเดี๋ยวจะมาหาอาย
ไอ้
ได้บ่
ไหวเนาะเช่น
อืม
โอ้ยคันเมียบอกกินข้าวเพนสิกินบ่ของอาย
บ้าเปลี่ยนไปทำ
ก็เปิดเผยความจริงไงก็เปิดเผย
ได้ เปลี่ยนไปทำบ้าง
อืม
พวกใครได้เจอนะ
ไปหายังน่ะ
กินน้ำ
น้ำอนามัยเนี่ยเว้ยกระสอบใจค่ะ
น้ำอนามัยคือการแต่เอาในกระปุกไปถอกใส่
บ้านหวานก็ต้องเป็นมากินซอยหม้อ
ป้ามึงแผ่นนักหักเลย
บ่ บ่บ่จักเลยเขาไปส่องหมอเลยอิหยังอะนะ
มัก
มึงแผ่น
มะม่วง
ม่วงมักม่วง
หักเลย
อืมเขาเอิ้นมะม่วงหยัง
หอยกวนแล้วแล้วก็บ่ได้ตาก
อืม
เอามาจากกระปุกเมียน
โอเค
จะต้องมองกวนนะ
เออ
มันบ่มีแบบตา
อืม
ว่ามื้อนี้นะจ้าลูกตา ว่าจะนาเห็ดแห้งแต่ว่าอันนี้เขียดหลายเติบตายจ้ะน้ำมันอันน้ำตาลกับเบิดเลยบ่แล้วแต่เขาไปซื้อเฮ้
วันนี้เก้ากับมื้อนี้แต่ว่ามันวิทย์
เออพ้นมาแต่มื้อนี้แหละกับเขาคำมันอันนั้นกะ
เออแล้ว
อีคือมาคือเขาเอง
นี่ใครฮะ
มาเลยแม่เฮ้ย
เจ้าเปตาเจ้าอยากแล้วไปบ่แล้วเจ้าน่ะ
คือว่าเห็นอีดาวมันไปใส่
หึ
คือว่าเห็นอีดาว
น้องดาวผู้ไปส่งของกินให้ไอ้มืด
อืม
ออกมาหน้าลูกแม่ใหญ่เด้ลูกแม่ใหญ่พ่อใหญ่นะ
ชื่อ ชื่อชื่อผีไป
อืม
ปลาของไก่
น้องชิโน่
มันได้กล้าแล่นพอใหญ่นะ
แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วพ่อตกพ่ออะไรเพิ่นว่าไปตกพ่อว่านนี่
แล้วก็บงลังอ่ะ
ตีนเพิ่นก็เหยียบน้ำแทงก็บ่จักติด
อ่ารู้จะหน้าอะไร
ภาคผักเช้านี้ย่างเที่ยงแน่แหละ
ก็บ่เที่ยงและดึกดื่มดึกดื่มมากินน้ำกันยังไงก็ได้
อืม คืนนี้ก็ผิดผิด
อืม
อืม
ของตาเดียวเว้ยเนาะเอาแล้วอย่าไปขายตู้เย็นแช่ไว้ในนั่นที่น่ะ
ปีน่ะเพิ่น
อยากใครหา
อืม
อืม
อืมอืม
เฮาก็บอกอีชุยอยู่ได้ก่อนเฮาสิถ่ายเฮาก็
เงินราคาเป็นสองดอก
นี่ได้แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอีนแล้วบัดนี้
โอ้ย คืออิ่มไว้แท้
โอ้ยข่าวจนสิมืดเบิ่งแต่ละคำจนว่าแก้มโป้งออกโป้งออก
โอ้
โอ้ย
มาดูกินนะอิ่มไว้ได้ปะเถา
นก
อ่ะกินอยู่เฮือน
อิ่มแล้ว
กินอยู่เฮือนเพิ่นก็แน่นั่นแหละ
น้ำไปลึกล่าง
กินอยู่ในกินในเฮือนกับ
เนี่ยนายเด็ก
ไว้ได้
น้ำแข็งอยู่ใช่สนามมันเย็นนะอยู่ตารางคุณปะเทาอิ่มแล้วผู้ลงคันไดไปรูปๆแล้ว
อยู่ตาราง
อ่า
มันจะกินแล้ว
แม่มันแม่มันแม่มันเจ็บหัวเข่ามันบ่ได้มา
โอ้กินเป็ดกันเมื่อคืนน่ะ
เนาะ
จักโตเนาะ
สองตัวบ่
บ่มีนะบาดคู่มีไปติดนะโควิดนะ
เป็ดซื้อมาสี่ตัว
สี่
เป็ดสี่ตัว
ตายเลย
ตอนแรงตอนเที่ยงช่อง
โอ้ยท่านบ่แม่นผู้เฒ่ายังบ่ตาย บ้านเนาะ
แม่นบ่มีผู้โลกนั่น
พันบ่มีลูก
ขนาดได้เท่าหนึ่งนั่นเก้าสิบปีแล้วยังคืนแล้วบ่ได้มีโรคหยังอืมอยู่เนี่ยก็เจ้าข่าวเด็กก็จะมาสมุดเปียกให้กับ
คัน คันคนมีโรคแหละเสี่ยงคันคนบ่มีโรคแหละ
ผู้อันเศร้าเก้าปีเป็นยังจังตาย
เศร้า
ก็เจ้าบอกข่าวอยู่เด้
อันตาหนึ่งยังหน่อยหน่อยเนาะ
ยิ้มบ่แล้วบัดนี้เหลือแต่พญาพามผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมานี่ก็สมมาพระควรลาพี่และน้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสบายดีพี่น้อง
สบายดี